3 วิธีดึงพลังเสน่ห์กลับคืนแม้ว่าความรักจะจืดจางไปนานแล้วค่ะ เขาเคยรักคุณมากใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาไม่แคร์เขาไม่สนใจ แล้วจะทำยังไงดีคะที่จะดึงเขากลับมาคำตอบอยู่ในคลิปนี้ค่ะ วิธีแรกนะคะ หยุดพยายามค่ะ แล้วกลับมาเป็นตัวคุณเองในแบบที่เขาเคยหลงรักคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อไรก็ตามเนี่ยที่ความพยายามเปลี่ยนตัวเอง คือสิ่งที่จะทำให้เสน่ห์ของคุณเนี่ยค่อยๆหายไป แต่รู้ไหมคะว่าวันแรกที่เขาตกหลุมรักคุณเนี่ย คุณไม่ได้พยายามเป็นใครเลยใช่ไหมคะ และวิธีที่2นะคะ เปลี่ยนความเงียบเป็นพลังของเสน่ห์ที่ดึงดูดค่ะ เงียบเนี่ยมันไม่ใช่การหนีนะคะแต่มันคือการที่เราสงบอย่างฉลาดและสง่างามค่ะ แล้วทำให้เขาคิดถึงความนิ่งของคุณ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ในตัวคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ และวิธีที่3ค่ะ ใช้สายตามากกว่าคำพูด ในวันที่เขาเคยเฉย ไม่สนใจ ไม่แคร์ อย่าประชดค่ะ ให้ใช้แววตาที่อ่อนโยนบวกกับความมั่นใจในตัวเอง อารมณ์เหมือนว่า ฉันคือผู้หญิงที่คุณรักที่สุด แค่คุณลืมมันไปเท่านั้นเอง